ตอนนั้นเราได้ไปลงละครแบบว่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้างอะ สายละครเออเป็น
ตอนถ่ายเรือล่มงิ้วใช่ไหมฮะ ก็
ละครเพราะมันจะต้องต่างกับซีรีส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ปกติถ่ายซีรีส์มาเยอะเนี่ยอันนั้นเป็นละครก็จะซีเรียสขึ้นอีกแล้วอันนั้นเป็นละครพีเรียดแบบว่ารักรักกันจริงๆฮะแบบว่า <laughs> เป็นพีเรียดวายอ่ะ
เออ
มันก็เลยรู้สึกแปลกๆหน่อยแต่ว่าสนุกดีมันเป็นแบบ อีก way นึงที่เราได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยมัน สนุกดีครับชอบชอบชอบ
เพราะใน part ของเราเนี่ยใน part ของเรื่องร่มงิ้วเนี่ยถึงจะจบไปแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็ยังมีชื่อเข้าชิงในหลายๆรางวัลหลายๆสาขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไงบ้างที่เราได้เป็นหนึ่งในเรื่องดีกว่าหนึ่งในการเดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ก็เป็นเกียรติอยู่แล้วนะที่ <laughs> เรียนเรื่องงิ้วแบบคนชอบเยอะขนาดนี้แล้วก็ได้ชิงหลายๆรางวัลด้วยนะฮะ ชอบที่ว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยแบบคนดูชอบแล้วพูดถึงเราอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วแค่นั้นเองครับ
เหมือนแฟนๆก็
จริงๆมันยากจากวายต่างๆมาที่เราเล่นมา
เออยากนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพีเรียดใช่ไหมฮะมันจะมีความแบบสมจริง แล้วก็ย้อนยุคจริงๆอีกนะที่ผมเล่นมันจะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กหรือว่าเป็นสมัยเรียนสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ไม่ค่อยยากหน่อยจะเป็นตัวเองหน่อยก็เลยเล่นง่ายพอมาเป็นพีเรียดวายเนี่ยมันน่าจะยากกว่าที่คิดว่าเยอะเลยฮะ
อืมมันปรับตัวยังไงบ้างเพราะด้วยภาษา
พอ
อ่าใช่
มันก็จะต้องมีการแบบว่าเอิงเอยนิดนึง
ครับ อ่าใช่ครับหลักๆเลยก็คือภาษาที่ว่ามันไม่ใช่ภาษาที่เราพูดอยู่ประจำวันเนี่ยก็จะเป็นภาษาที่ย้อนยุคเข้าไปหน่อย
ย้อนย้อน
ขอรับแบบนายท่านอะไรเงี้ย
เออ
ก็ ต้องพูดแล้วก็อ่านบทอยู่พอสมควรถึงว่าจะเข้าปากเลยถ้าอยู่ๆพูดเลยเงี้ยเราไม่เข้าปากแล้วมันไม่ได้เป็นคำพูดที่เราใช้อยู่ชีวิตประจำวันนะฮะ
พอได้ไปลงละครแล้วอย่างเงี้ยเรามีแบบว่าเอ้ยอยากจะกลับไปสายละครอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังๆมาเราก็จะเน้นซีรีส์เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ได้หมดเลยครับผมก็เปิดรับทุกโอกาสอยู่แล้วชอบทำงานอยู่แล้วชอบแสดงอะไรเงี้ย
อื
เออเอามาอีกประเด็นหนึ่งเนาะ
ม อย่างของ อย่างของเราหลายคนงงว่าเราเปลี่ยนคู่ชิปบ่อยมาก
ปีหนึ่งหลายคู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆกลัวจริงๆกลัวสาววายเขางงไหมสำหรับตัวเราซีเรียสแค่ไหน
เออ จริงๆตอนแรกก็ ปกติที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็จะคู่ไหนคู่นั้นไปเลยฮะแต่
ใช่ใช่แต่ของเรา2
อันนี้ก็
ปีเปลี่ยน3คู่อย่างเงี้ย
อ่า ใช่แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะมันก็เป็นผลงานที่ทำออกมาให้คนดูหรือว่าแฟนคลับประทับใจกันเองไม่ได้ว่าซีเรียสจะต้องคู่กับคนนั้นไปตลอดแต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
เออ
อะไรเงี้ยยังคุยยังไปหาไปเที่ยวกันอยู่ตลอดเวลาครับ
เออ
จริงๆมันมีผลต่อการต่อแฟนคลับมั้ยกับการที่เราเปลี่ยนคู่สมมติ
แต่ละกลุ่มแต่ละ
อืม
ก่อนหน้านี้เป็นทะเลมาเป็นซิงค์เอามาเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องในเรื่องของตัวเปลี่ยนคู่
ตอนแรกก็คิดว่าจะมีผลอะไรเงี้ยแต่ว่าพอออกมาเรื่อยๆคู่ <laughs> ก็ไม่มีแฟนคลับแบบว่าแอนตี้หรือว่าอะไรก็แค่แบบเออเห็นเราแสดงออกมาให้เขาดูอย่างเงี้ยเขาก็พอใจแล้วอะไรแค่นั้นเองฮะ
แสดงว่าแต่ก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะตัดสินใจรับอีกเรื่องหนึ่งมันจะมีความกังวลนะตอนนั้น
ใช่ <laughs> ตอนแรกที่แบบทูทะเลโกรธเราจะมาเปลี่ยนคู่อื่นเนี่ยก็กังวลแล้วเพราะว่าเอ้าเปลี่ยนได้เปล่าวะได้เขาจะคิดยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็
อ่าใช่ใช่ เออเออ
ไม่มีอะไรเพราะว่าแฟนคลับเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยมันเป็นงานที่เราต้องทำมากกว่าอะไรเงี้ย
แสดงว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากสำหรับเราในนักแสดงไอในฐานะนักแสดงซีรีส์วายคนหนึ่ง
ใช่ก็ตอนนั้นก็ตัดสินใจยากพอสมควรเลย <laughs> เพราะว่า
เพราะมันไม่มีคนอื่นทำเลยนะคนอื่นเขายืดเวลา2 ปี
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะ
เออ ยังมีเวลาเว้นระยะไง
ของเราแต่ 2 ปีเปลี่ยน3คู่อย่างเงี้ย
อ่า อ่าแบบไม่กี่เดือนเปลี่ยนแล้ว <laughs> เปลี่ยนแล้วเออให้เห็นหน้าอยู่ตลอดดีกว่า
เออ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  เออแฟนคลับเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาก็แท็กแบบว่าเออน่ารักดีน่ารักแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงว่าทำไมเปลี่ยนบ่อยมีบ้างแต่น้อยฮะไม่ว่าเปลี่ยนอีกแล้วหรออะไรเงี้ยน้อยแต่เขาก็ชอบว่าที่เราแสดงออกมามากกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
ตัวเราเองมีสับสน character ไหมบางทีแบบว่าเอ้ยคู่นี้มันต้องเป็น moment นี้คู่นี้ต้องเป็น moment นี้อะไร
จะต้อง ship ยังไงวะเออหรือจะต้อง ship ยังไง
เอาจริงก็มีอะเพราะว่าไม่ได้สับสนชิปมากกว่าแต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เราต้องเล่นเนี้ยมันจะสับสนมากกว่าอันนี้เล่นเป็นลุคโตลุคหมอ
อย่างเงี้ย อ่า
อะไรเงี้ยมันจะสับสนเรื่องบทอย่างนั้นมากกว่าครับ
อืมแต่ก็เขาเรียกว่าดีใจที่แฟนคลับก็ยังติดตามในตัวเรา
support
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ผิดหวังที่ว่าโอ้เปลี่ยนคู่อีกแล้วเปลี่ยนคู่อีกแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ผิดหวังตรงนั้นนะ
มากกว่า เพราะมันไม่ผิดหวังอะเราจูบจริงตลอดทุกเรื่อง
ใช่
เอออย่างเรื่องล่าสุดกับสิงโตไอ้เรื่องในเรื่องสิงโตไอ้เรื่องน่ะรักป้ายสี
<laughs> สวิต อ่าใส่ลายไฟสีใช่ไหมฮะจบแล้วครับ
เราก็เต็มที่
เต็มที่ฮะเต็มที่ครับ
เอออย่างมาไอ้นะแล้วก็มี My Life
รักนายไม่ไรใช่ฮะ
ก็เต็มที่เหมือนกัน
ก็อีกคู่หนึ่ง
ก็เต็มที่เหมือนกันอันนั้นเล่นเป็นตัวเองสุดๆเลยฮะให้รักนายไม่ไร
เออ เอาก็คือเหมือนว่าเดินเข้ากองไปแล้วใส่เสื้อกาวเสร็จ
อ่าใส่ตัวเองเลยเพราะว่าในเรื่อง character มันจะเป็นแบบทะเลนทะเลนเนี่ยฮาแบบเป็นตัวเองได้เลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไอใส่รักไปสีเนี่ยจะเป็นแบบลุคโตๆหน่อยต้องสุขุมหน่อยอะพูดน้อยอะไรเงี้ย
เออ แต่จูบหนักนะ
ครับผม
เออ
เออาจูบเออาจูบนะ
<laughs> อ่าเขาเขียนบทมายังไง
เออจริงๆแสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นนักแสดงนำทุกเรื่องที่เรารับหรือว่ายังไง
อืมทำงานแล้วมีความสุขดีกว่าใช่
อืม
ประมาณ
อย่างการเลือกงานแต่ละงานเราเลือกชิ้นงานยังไงบ้างในซีรีส์วายอ่ะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ให้ผู้จัดการสแกนก่อนนะแล้วเราก็มาดูอีกทีว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยถ้าโอเคทั้งคู่ก็รับอะไรเงี้ยครับ
แต่เราโชคดีอย่างเนอะจากนักแสดงนำมาเป็นคู่รองก็กลับมาเป็นคู่
คุณล่ะ
นำ
นำได้อีก
<laughs>
เออเรารู้สึกยังไงบ้างกับโอกาสตรงนี้ที่มันรู้สึกได้
อ๋อไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเท่าไหร่แค่เป็นคนชอบแสดงแล้วก็ชอบทำงานอยู่แล้วเงี้ย โอกาส ที่เราได้มาแล้วก็สแกนแล้วว่ามันดีกับเราอะไรเงี้ยฮะก็เลยรับเอาไว้ฮะไม่ได้ว่าต้องเป็นคู่หลักตลอดอะไรเงี้ยครับ
แล้ววันนี้มันพิสูจน์แล้วมันว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่เดิมแต่ว่าเล่นกับคู่ไหนคนก็ตาม
ครับ <laughs> เออดีครับก็พิสูจน์แล้วเนี่ยผมเนี่ยพิสูจน์ได้เองฮะ
ชิปอีก
<laughs> แบบเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าเราก็ทำคู่นั้นให้มันออกมาดีที่สุดว่าแบบแฟนคลับจะชอบมากน้อยแค่ไหนก็พิจารณาอีกทีหนึ่ง
เออมันมีนโยบายยังไงในแต่ละเรื่องที่เราได้เปลี่ยนคู่ในแต่ละครั้งว่าจะต้องตั้งเป้ายังไงว่าทำให้มันดู ship มากสุดหรือว่าปังมากสุดหรือว่ายังไง
เออ
โอ้ไม่
moment ของแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ย
ได้คิดขนาดนั้นนะฮะแค่คิดเป็นการแสดงมากกว่าทำให้มันสมจริงแบบทุกเรื่องที่แบบว่ามันเป็นเหมือนคู่รักกันจริงๆเนี่ย
อืม
ถ้าให้คนดูฟินอะไรเงี้ยประมาณนั้นเองครับ
อืมเพราะอย่างเรื่องล่าสุดเนี่ยร้านนักไดมาเฟียเนี่ยก็เห็นเมื่อกี้บอกว่า
ครับ
love scene ดูเดือดมาก
โอ้โหไม่ว่าสุดๆแล้ว
จากใสๆจากทะเลมาแทบจะไม่ได้จูบกันเลย
ไม่มีเลยฮะอันนั้นน่ารักเลยอันนี้พลิกแบบโอ้โห
เออแค่อยู่ในคอนโดเออ
ดุเดือด
ยับเลยฮะ
มันคาดหวังยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนมองว่าซีรีส์วายถ้ามีฉาก NC ดูเดือดมันจะได้กระแสดีมันอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกไงกัน
ภาพจำ
อ๋อก็คิดหนักอยู่นะว่า <laughs> รับตอนแรกก็อ่านบทอะไรเงี้ยมันก็โหดอยู่พอสมควรเนี่ย แบบจะเล่นถึงขนาดนั้นได้ไหมเพราะก็ไม่เคยเล่นโหดขนาดนั้นส่วนมากก็แค่จูบแค่นั้นเองอ่ะอันนี้แบบโอ้โหแบบว่า NC หนักพอสมควร
อันนี้คืออ่านจากบทหรืออ่านจากนิยาย
เลย อ่านจากนิยายก่อนครับแล้วก็มาแปลงเป็นบทซึ่งนิยายกับบทก็ไม่ค่อยต่างกัน
นิยายมันหนักอยู่แล้วสิ อ้าวจริงเหรอ
<laughs> พอๆกัน
ปกติคือนิยายมันจะ
ใช่ครับ
NC ไม่ได้เยอะไง
เอออันนี้ก็เยอะครับ <laughs> เยอะแบบเยอะพอๆกับนิยายเลยเพราะว่าคนที่หวังในนิยายเขาก็อยากให้เอามาทำเป็นซีรีส์แบบว่าไม่ห่างกันมากนะฮะก็อยากให้มันแซ่บพอๆกันเนี่ยเพราะ
ถ้าเราขายงานขนาดนี้พี่ก็คาดหวังนะเพราะว่าถ้าในนิยายมันแซ่บอยู่แล้วเพราะใน
อืม
ถ้าเป็นบทนะมันจะบทมันจะไม่ได้เยอะเท่าใน
มันต้องบวกเข้าไปอีก
ใช่ใช่
นิยายถูกไหม
ใช่เน้นไม่ค่อยพูดเน้นกระทำมากกว่า
อุ้ย เขินไหมยังเขินอยู่ไหมกับฉาก NC ที่มันจะต้องพัฒนาไปเรื่อย
เขิน <laughs> เขินที่ว่าเราต้องเล่นฉาก NC มากกว่าแต่ไม่ได้เขินที่ต้องเล่นกับน้องต้นแล้วเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนน้องคนนึง ซึ่งว่าสนิทกันแล้วอะไรเงี้ยก็ทำงานด้วยกันง่ายครับผม
ๆเรารู้สึกไงว่าถ้ารับเรื่องต่อไปมันก็จะต้อง NC จะต้องเพิ่มหนักหน่วงขึ้นไปจะกลับไปแบบว่าใสๆอย่างทะเลในห้องไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ <laughs> แล้วแต่เรื่องนะขอดูก่อนว่ามันหนักขนาดไหนอันนี้แบบพอรับได้แล้วเป็นคู่ที่เรารู้จักอยู่แล้วสนิทอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็สบายใจอะที่จะเล่น
สีหน้าเราดูมีความกังวลกับฉาก NC เนอะ
เรา <laughs>
มันแค่ไหนอะ
เราตั้ง limit ไว้ไหม
spoil พี่ฟังหน่อยจากการอ่านนิยายในนิยายมันแค่ไหน
ครับ
ในนิยายมันแค่ไหนประมาณอะ
นิยาย นิยายอะมันโอ้โห <laughs> เหมือนหนัง
ติดเรทเลย
หนังอะติดเรทเลยใช่ เวลาอ่านนิยายนะคือติดเรทเลยแต่พอมาอ่านเป็นซีรีส์เนี่ยก็ติดเรทอยู่ดี
อืม
แต่ว่า ทำยังไงให้มันออกมาเป็น art มากกว่า
เป็นงานศิลปะ
แบบว่าศิลปะมากกว่าแค่นั้นเองฮะ
อืมจริงๆได้คุยกับผู้กำกับไหมพอได้อ่านบทแล้วอะ
คุยครับผม <laughs> ว่า
ผู้กำกับเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกเอาเราเอาเท่าที่เราไหวนะฮะผมก็เอาเท่าที่ผมไหวอะไรถ้ามันเยอะเกินก็คุยกับผู้กำกับว่ามัน ผมไม่มั่นใจแล้วพี่อะไรเงี้ย
อ่ะถ้าพี่ถามว่าถ้าเยอะเกินสำหรับเราในฉาก NC เราว่าอันไหนมัน เอ้ย limit เรามีแค่นี้ว่ะ
อ๋อก็คงแบบว่าถอดเยอะ <laughs> อะไรเงี้ย ดึงเยอะอะไรเงี้ยเราก็เอาพอที่เรา limit ที่เราแบบว่าใส่แล้ว กันแล้วอะไร safe แล้วแล้วเราปลอดภัยแล้วเรารู้สึกแบบสบายใจที่จะเล่นอะไรเงี้ยฮะ
แสดงว่าถ้าช่วงบนได้
มันได้ครับผม
แต่ช่วงล่างก็ต้องพิจารณากันหน่อย
ใช่แต่ก็ยังไงก็ต้องป้องกันอยู่แล้วช่วงแรกคงไม่เปลี่ยนแล้ว
แหมขายงานกันที่พี่ติดตามเลยนะเออเราจูบเก่งมากในเรื่องเนี่ย
เออ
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 โอเคนะ
อ่ะฝากซีรีส์ฝากไอ้นี่ก่อนซีรีส์ไอ้สาววายให้เขาติดตามเลยเพราะว่าแม้จะเปลี่ยนคู่บ่อยแต่เราก็ทำเต็มที่ทุกคู่
อ๋อใช่ครับก็เปลี่ยนถึงจะเปลี่ยนคู่บ่อยไปเรื่อยๆแล้วก็ ตั้งใจทำงานทุกคู่ครับหวังให้ทุกคนดูแล้วก็มีความสุขแล้วก็ฟินทุกคู่เลยครับ
อืม
โอเค